ให้หยุดจริงไหมคะให้ถอยเนี่ยจริงไหมคะ
หกชั่วโมงแรกให้หยุดครับ
หกชั่วโมงแรกให้หยุด
ตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลยหกทุ่ม
หลังเที่ยงคืนหลังจากหยุดยิง
ไม่ใช่ครับวันแรกเลยที่ปะทะกัน
วันแรกวันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลย
ขอร้องให้หยุดเพราะ
เขาเขาอยากให้หยุด
<laughs> แล้ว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 วันนั้นทหารมารับฟังว่าให้หยุดแล้วยังไงฮะ
ผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้ว
ขอไม่หยุด สัตตาอา ทหารก็เดินหน้าต่อไป
<laughs> ผม ผมขอร้องผู้บัญชาว่า ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วแล้วตอนที่ท่านไม่หยุดเลยเนี่ย คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยเขาไม่ว่านะฮะ
เขาไปตั้งหลักใหม่ครับ
ตั้งหลักไหม
ครับ ก็แค่นั้นแหละครับก็ถ้าหยุดถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
คือคือทหารไม่ฟัง อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ
ได้ได้เคยถามไหมคะว่าทำไมถึงสั่งให้เราหยุดในวันที่เราต้องตะลุมบอลนะคะ
ผมคิดว่าผิดแผนเขมรครับ
ผิดแผนเขมร
ครับ
ก็คือเขาคิดว่าเขาจะต้องทำตามแผนเขมร
ครับ
ทำตามคำสั่งเขมร
ครับ
เขมรสั่งมา
ก็ไม่ทราบครับ
<laughs>
ผมว่าเขมรเขาเขาเคยทำแบบนี้แล้วเข้าทางเขาไงครับ
ค่ะ
เขาก็จะเอาเรื่องนี้ขึ้นศาลโลก
ค่ะ
ขึ้นศาลโลกเสร็จ ประเทศไทยบุกเขาเห็นไหม ตายไปสามคนแล้วนี่ แล้วก็เขางั้นเขาขอประท้วงเอาแผ่นดินคืนสามปราสาทกับหนึ่งพื้นที่
ค่ะ
นี่สูตรของเขา
ค่ะ
แม่ทัพกุ้งก็เสือกไปรู้อีกที่นี่ รู้แผนเขาอีก
เออ
ก็เลยไหนๆสามพื้นที่นี้กูก็ไม่ให้หรือกูเอาคืนอีกเพิ่มเติมแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็รอ
ต้อง ต้องจดตอนที่เขาบอกให้หยุดเนี่ยคนที่สั่งลงมาเนี่ยนะมันต้องสั่งลงมาเป็นทอดๆถูกไหมคะ
ครับ
ลงมาเป็นทอดๆทอดที่หนึ่งเนี่ยที่เขารับคำสั่งแล้วเขากล้าที่จะมาบอกว่าให้หยุดเนี่ย ทอดนั้นน่ะเขาไม่กั้นไว้ก่อนแล้วว่าเออคุณภูมิธรรมอย่าอย่าหยุดเราอย่าหยุด ไม่ใช่เนาะ
ผมไม่ทราบนะครับ
<laughs>
คือ คือเขาอาจจะมองผู้ใหญ่บ้านเราอาจจะมองว่ากลัวสูญเสียกลัวลูกน้องเราอาจจะมองในแง่ดีนะครับ
เออ
มองบวกว่า กลัวลูกน้องเราบาดเจ็บเสียชีวิต อย่าลบกันเลยน้องพอแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ผม
อืม
คิดต่างกับท่านคือผมต้องการเอาแผ่นดินคืนในสิ่งที่เขามาอยู่นานแล้วเช่นภูมะเขือ
ค่ะ
แล้วก็อยากปิดตาเมืองทมให้ให้เด็ดขาดซะ